เจ๊ศรีเล่นไงว่าลืม
เดี๋ยวท้อเลยกู
This is ปืนของเล่น วาซัน
ปืนฉีดน้ำ
มาตรงนี้ อ่ะ โอเคเลย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ไปไหนวะ เออ โอ้ ใครทำเครื่องช็อตวะ
<coughs> ไม่ใช่น้องนั่นเนี่ย
ไม่มีไม่มีใครทำเครื่องช็อตไม่มีไม่มีไม่มี
หล่อนใช่ไหมทำเครื่องช็อตอะหล่อนใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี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 อย่าทำหนูเลยแค่ แย่
ใช่หล่อนใช่ไหมทำเครื่องช็อต
ไม่มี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 ใครทำเครื่องช็อตไม่มีไม่มี
กูเห็นไอ้หยอดเดินสาย
เอา
นี่เห็นเดินสายเนี่ย
โหกางเกงในหมอ กางเกงในหมอ
อะไรคือมันจู่ๆมันโยนเครื่องมันกินได้หมด
เอา
อ้าว
ไปไหนวะ
ก็เครื่องนั้นเสร็จพอดีอะ เครื่องนั้นมันเสร็จพอดี เกลียดอะ
เล่นเหลี่ยมเลย
เหลี่ยมอะ
ไปในเครื่องเป็นพอดีด้วย เออ
มึงเหลี่ยม เหลี่ยม เหลี่ยม
โอ้โหเกิดมาคุยไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครทำเครื่องช็อตไม่มีไม่มีไม่มี
จะเด่นจะทำเครื่องช็อต
ไม่มีเจ้าแค่ ไม่มีเจ้าแค่
พี่โม
ขี้โม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วกูมาทำไมนี่
เดี๋ยว
ไม่มีแค่ไม่มีไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยแค่
ขี้โม
มันเห็นมึงด้วยไอ้เจ้ามันอยู่มุมนั้นมันเห็นมึงไอ้เหี้ย
ไม่มีแค่ไม่มี
ไม่เห็น
อ่า
เอ้า
โอเค โอเคใครรักไป
หน้า ไอ้เฮ้ย ช่วยกูก่อน เหี้ยมันเหี้ยเลย
เอ้ย
เอา
ใคร
มา
เออ
เดินติด
หยุดการกระทำอันสารชั่วบัดเดี๋ยวนี้ค่ะอีสี
เดี๋ยว
ฉันนึกว่า ฉันขี้เกียจพกกดทองเพราะฉันเทเลไปแล้ว อีกตัวอยู่ไหน อีกตัวอยู่ไหน
ดูหัวน้องดูหัวน้องดูหัวน้องหันหัวน้อง
อี อี
เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เลย
เชื่อมต่อกับเซิร์ฟ
อ้าว อ้าว
เชื่อมต่อกับเซิร์ฟ
เฮ้ยกลับมาแล้วเดี๋ยว
บอกมาอยู่ไหน
นั่นแหละพี่เห็นหัวน้องเว้ยหัวน้องชี้ไปทางโน้นอ่ะ มีอยู่ทางนั้นแหละ
ไม่มีทางหรอกนะ โอ้ยติด
ได้ผิด เลยเขากดไปอ่ะมันอยู่ขอบแบบนู่น แบบมันกำลังคุยหากล่องอยู่ อีเป็นปิเปอร์ พี่เราแหวกน้องขนาดนั้นเหรอ
ระแวง อย่าไปไหนนะอย่าไปไหน
โอ้ย
ทำไมอีกาขึ้นเหรอนะ
ไม่มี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 ใครอีกาขึ้นไม่มีไม่มีไม่มี ใครอีกาขึ้นไม่มีไม่มีไม่มี
ทำอะไร
ไม่มีค่ะ
ทำอะไร
ชาเล่น
ขาเล่น
ชาเล่น ไม่
ขา
ไม่มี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 
มันมีเข็มฉีดยาเนี่ย
อืม ไม่มีใครเป็นคนนั้น
ยา
โอ้
เรียบร้อยเลย
แบบไรฮะ
อยู่ไหนฮะ
มีใครเป็น โอ้
ไม่เห็นด้วยซ้ำว่าอยู่
โอ้ยมันโดนด้วยเหรอ
แล้วน้ำหอมมึงไปไหนอะปัญหา แน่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 
อะไร
ไปตีนไปตีน
ไม่ไหว
เฮ้ยอะไรเนี่ย เดินผิดเลย เอาออกเลย
พี่ก็ออกเลย
ออก